EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ตอนนี้ยังพอมีเวลาไหมประโยคเมื่อกี้ตะกวง
<chuckles> แล้วจะทำอะไรล่ะครับ
มีเวลาทำอะไรได้บ้าง
<chuckles>
มีเวลาทำอะไรดีอะ
อืม
ถ้ามีเวลาคุณจะทำอะไร ถ้าเวลา
นอน
อะ ถ้ามีเวลาเหลือๆเลย อะ
นอนก่อนอันดับแรก
ไม่คิดจะทำงานทำการเพิ่ม
<laughs> ก็ไอ้งานมันต้องทำอยู่แล้ว
<laughs> ถ้าว่าจะมีเวลาจะเอาไปทำอะไร
นอนก่อน
นอนก่อน
อันดับแรกแล้วอาจจะไปทำอย่างอื่นอาจจะไปเที่ยวบ้างไปเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
นอนแล้วก็เที่ยวแล้วก็เล่นกีฬาเนาะ
อืม อืม
คนเราให้ความสำคัญไม่เหมือนกันนะคะ
อืม
การที่เราเป็นเพื่อนกัน อายุอานามเราไล่ๆกัน
ครับ
ไม่ได้แปลว่า
ความชอบจะเหมือนกันอืม
ความชอบเราจะเหมือนกันนะมันอาจจะมีบางเรื่องที่ฟังเข้าใจกัน
อืม
แต่ไม่ได้แปลว่าทุกเรื่องเราต้องคิดเหมือนกันปะ
ถูก
นี่คือเสน่ห์ของความแตกต่างปะ
ถูกครับ
เราต้องอยู่บนพื้นฐานความแตกต่างให้ได้อย่างโอเคไม่ชอบเราต้องทำไงสมมติพี่กวกไม่ชอบในสิ่งที่อ้อมคิด
อืม อืมก็ไม่เป็นไร
พี่กวก ก็ปล่อยเรื่องมันเงี้ย
อืม ไม่เอามันจริงๆเพราะนั่นคือความเห็นของพี่อ้อมถ้ามันอยู่บนพื้นฐานที่มันไม่ได้เดือดร้อนใครอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไร
ก็เตือนกัน
อืมก็เตือนกัน
ถ้าความเห็นนั้น
อืม
มันอาจจะส่งผล
อืม
ที่ไม่ดี
ใช่
หรืออะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่
ก็ต้องเตือนกันเนาะ
ถูก
เอาจริงมันน่าสนใจนะคะคุณผู้ฟังว่าในชีวิตเราคุณคิดว่ามีเพื่อนที่กล้าเตือนเราไหม โอ้น่าสนใจไหม
อืม
เอาคุณผู้ฟังเอาจริงบางทีเรามีเพื่อนเยอะเรามีเพื่อนสนิทแต่ไม่ใช่เพื่อนสนิททุกคนจะกล้าเตือนเรานะคุณว่าเพื่อนสนิททุกคนกล้าเตือนเราไหม
ไม่
ไม่ป่ะ
อืมไม่หรอกผมเพราะผมว่าบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่า โตๆกันแล้วอืม
หรือ
อืม
ไม่ใช่เรื่องโตนะ
อืมอา
เตือนไปอ่ะ
ก็เท่านั้น
มันสวนมาอีก
อืม
หรือเปล่าหรือเตือนไป <coughs> มันก็ปฏิเสธอีกบางทีที่เราจะคิดว่า เฮ้ทำไมคนนี้ชอบตำหนิเราจังมันก็มีว่าอันนั้นก็เป็นพื้นฐานเขาขี้ตำหนิ
อืม อืม
มองแต่แง่ลบของคนอันนั้นปัญหาเขา แต่ถ้าบางคนติเพื่อก่อด้วยเหตุและผล
อืม อืม
อันนี้เอาว่าเก็บคนแบบนี้ไว้ไหมคุณ
ใช่ๆๆอืม
หรือเปล่า คือเขาไม่ได้บี้ให้เราจนมุมว่า เรานั้น นิสัยเสีย
อืม
ซะจนแย่จัง
อืมถ้าไม่ใช่การจิกกัดอย่างเดียวอะเอออืม
แบบหรือเอาแต่ตำหนิแล้วไม่เคยเอ่ยชมอ่ะ
อืม อืม
อันนี้ต้องเป็นปัญหาเขาแล้วน่ะ ถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าการเป็นเพื่อนกันไม่ใช่อ้างแต่ว่าฉันติเพื่อให้เธอก่อ
อืม
ใช่ป่ะ
อืม
ก่อให้ดีอย่างเงี้ย
อืมๆ
คนเรามันก็ต้องแฟร์ๆไม่ใช่พ่อใช่แม่ชมบ้างก็ได้
ใช่มันมีวิธีพูดอยู่นะอืม
ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นต้องถามตัวเองเหมือนกันนะว่าเฮ้ยเวลาที่เราทำอะไรไม่น่ารักแล้วไม่มีใครเตือนเราได้เลย
อืม
มันเป็นเพราะเขาเห็นเราเป็นผู้ใหญ่ หรือพูดไปสองไปเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง
ก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะ
ใช่ป่ะ
อืม
เอาจริง มันต้องคิดเหมือนกันนะ บางคนแล้วมันเป็นนิสัยที่ติดตัวไปแล้วจนแบบเฮ้ยเตือนไม่ได้
ใช่
น่ากลัวนะแล้วบางคนก็เอ่ยปากนะมีอะไรเตือนนะ
แต่พอเขาเตือนแล้วก็
หา <laughs> พอเตือนจริงก็หา งั้นคำถามคุณคิดว่าเอาไม่ถามจำนวนนะ คุณมีเพื่อนที่เตือนคุณได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวป่ะถ้าแม้นคุณทำอะไรหรือแสดงความคิดเห็นหรือทำอะไรที่ไม่น่ารักบ้างเนี่ย คุณคิดว่ามีเพื่อนที่เตือนคุณได้ไหม อ้อมมี คนสองคนน่ะอ้อมยังมีนะอ้อมอะเพื่อนไม่เยอะแต่มีเพื่อนที่เตือนนะ มี กึ่งด่าด้วยบางทีแต่ก็จะมีคนที่สุภาพ เตือนแบบอ้อมแต่เรากำลังถูกเตือนว่าแบบลองคิดดูอีกทีสิ ถ้าไม่พูดแบบนี้ จะพูดแบบใด อ้อมก็ยังโชคดี และมีพระเป็นเพื่อนด้วยบางที อ่ะอ้อมก็โชคดีที่อ้อมยังพอมีไม่เยอะนะคะพี่ขวงมีไหม
มีแต่ก็ไม่เยอะเหมือนกัน
แต่มีใช่ไหม
มี
และมีเพื่อนที่คุณรู้สึกว่าเขาเปิดโอกาสให้คุณเตือนเขาไหม มีไหม
ก็มีนะ
มีใช่ไหมแต่ก็ไม่เยอะป่ะ
ใช่ก็ไม่เยอะ
ใช่ไหมแล้วพูดได้จริงก็ไม่เยอะ คำถามวันนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะคุณผู้ฟัง คุณคิดว่า คุณมีเพื่อนพอที่จะเตือนคุณได้ไหมเวลาคุณทำอะไรที่ไม่น่ารัก
อีไรเอ่ย
ถนนอะไรเป็นเพื่อนกับเต่า เฉลยถนนมิตรภาพ